ยามเช้าแอบมาทำคะนา พ่อตาไม่อยู่ น้ำเต็มนานะคะ เมื่อคืนก็ตกแรง อาจารย์คะ
ครับผม
อาจารย์ทำอะไรคะน่ะ
คนาพังครับ
คะนาพัง
ฝนมาเมื่อคืนครับคนาพังนะครับ ซ่อมเท่าไหร่ซ่อมเท่าไหร่
นี่นากาตะกร้าเรานะคะ
ฝนแรงมากครับ ช่วงเลย
ขนาดได้ต้องมาซ่อมเลย ปาดน้ำก็บ่มีกบนอ กบไปหลีอยู่ไสนอ
ล้นหมดแล้วครับ
นะคะ น้ำเต็มนาน้อย สวัสดียามเช้าๆนะคะทุกท่าน
สวัสดียามเช้าครับ
ที่เข้ามารับชมค่ะ ดูค่ะดูคนขยัน
ครับผม ซ่อมแล้วครับซ่อมแล้วนู่นก็หักครับนู่นก็ขาด
โอ้ทางโน้นอีกนะคะ
นู่นขาดครับ
นู่น เป็นรูเลย
ลูโบเลยครับ
โอ้นาดินทรายนะคะ นู่นเป็นรูโบเลยค่ะ ชัดเจน อ่า บิ่งโน้นก็เต็มนะคะน้ำ
ลูโบเลยครับเป็นลูโบเลย
กล้วยก็ได้น้ำก็เคี้ยวชอุ่มค่ะ เป็นกล้วยตานีนะคะ กล้วยตานี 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 ผักบุ้ง อุ้ย ผักบุ้งได้น้ำ โอ้โห ผักบุ้งได้น้ำ เขียว
เดี๋ยวเขียวเด็ด
โอ้ย ยอด
เด็ดแน่วันนี้
อืม กินตำบักหุ่ง
ผัดผักบุ้งไฟดำ
บอคุยกับตำบักหุ่งที่รัก
มา
จ้ะ ดูยอดผักบุ้งค่ะ เขียว โอ้ย ตึงตึงตึงหนากินหนากิน ปาด อุ้ย จ้ะเบิ่งที่ละจ้ะ อาเธออาเธอ โอ้โห ย่ำย่ำย่ำ อะไรดำ
แก ไหนกาแฟพ่อ
<laughs> ผมจงไม่เป็นครับ ผมไม่มีมือครับ ไปส่งลูกชายได้แล้วครับ
ครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับ
เช้าๆก็มาซ่อมแซมคะนานะคะ ช่วยพ่อพ่อไปวัด เดี๋ยวไปส่งลูกชายก่อนค่ะ
แป๊บเดียวเสร็จครับ มันเป็นดีไซน์
ทำตรงนี้ให้เสร็จก็ไปส่งลูกชายแล้วนะคะ อากาศดีค่ะตอนเช้าเช้า แดดก็กำลังส่องแสงลงมา ไม่แรงนะคะวันนี้รู้สึกว่าพระอาทิตย์จะอ่อนๆ ก็ดีใจทุกท่านนะคะสำหรับใครที่ติดตาม ลาวพัฒนาของอ้อยนะคะที่ได้ลงให้ดู มีใครนำไปลุ้นกันบ้างเอ่ย เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะคะเดี๋ยวไปส่งลูกชายก่อน
เข้าทั้งสองสูตรเลย
อ่าเข้าทั้งสองสูตรเลยค่ะ ดีใจนะคะที่ทำให้ทุกท่านดูแล้วก็มันได้เข้าเอาไปลุ้นก็ถูกนะคะเมื่อคืนก็มีคน อ่า เอฟ ซี นะคะทักมา ว่าถูกนะคะจับเล่นทั้งของอาจารย์และของอ้อยว่างั้น ได้ทั้งสองคนเลย โอเคค่ะเดี๋ยวไปส่งลูกชายก่อนนะคะ อาจารย์ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วไปกันครับ เสร็จเรียบร้อยค่ะ